นิ้งดีต้อมพับเอาสู่เรื่องเล่าดีหลังจากที่อาจารย์ได้เฮ็ุภารกิจของตนเองสำเร็จแล้วผ้าอาคมที่อาจารย์ดำได้นำ้ายเข้าไปต่อสู้กับเสือสมิงนั่นก็ค่อยๆลอยตัวกลับคืนเข้าสู่ร่างกายของอาจารย์ด แรกในตอนนี้อาจจดามก็ตามได้ิตีของตัวเองได้แล้วหลังจากนั้นอาจจดามก็ได้สังเกตเห็นได้ว่าเสือสมิงสองตัวนี้เป็นเสือสมิงคู่พ่วเมียกันที่ได้ขอ้อลูกไว้อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ แล้วอยู่ๆจำดีก็ได้ประกบตัวขึ้นอยู่ในกำปั้นเลิกแอนนี่แลกทําใดนั่นจำดีก็ได้ห้องซื่อของอาจารย์ดำทำทีอาจารย์กับบ้านเดี๋ยวนี้อาจารย์อาจารย์กับบ้านเดี๋ยวนี้อาจารย์น,นายคณะที่อาจารย์ดำได้เห็นจำดีย่างเข้ามาหาตนเองอาจารย์ดำก็ได้ตกใจทำทีแล้วว้ากลับคืนให้กับจำดีว่าเข้ามาให้ย่ง อาจารย์ได้เตือนแล้วว่าห้างไว้เข้ามาอยู่ในป่านเลือแห่นนี่หลังจากนั้นเสือสมิงที่ได้แปลงกายเป็นห้ามองจาดีก็ได้ตอกกลับคืนให้กับอ,จา,า,อาจารย์ว่าอาจารย์ตอนนี้อยู่บ้านมีคนจิบไข้ป่วยนับอาจารย์และตอนนี้ทุกคนอยู่ในบ้าน กำลังรอกท่าคอนเสือจาือจะอาจย์อาจาย์ต้องลงมาไปชเส้ยพวกเขาเดี๋ยวนี้ได้บอาา่อจ้ำทำใดนั่นเองอาจาัดำก่อหูได้ว่านี่มันเสือสมิงแน่ๆที่ได้เป็นกายมันตัวตัวเองซื้อๆื้อแลกหลางจากนั่นอาจาัดำก็ได้หักอิ่มทราบเสือมินทั่วบริเวณนี่แลกนตอนนี้ห่างกายของจำดีก็กลายเป็นเสือให้ทันที แลกนายตอนนี้อาจจะดามจึงบโบรอซาได้จับเอาธนูที่ตนเองได้ถือมานั่นเลี่ยงเป้าใส่เสือสมิงตูให้นิทำทีหลังจากที่อาจจะดามได้ยิงนับหนึ่งใส่เสือสมิงตูให้นีแล้ว แต่ปรากบได้ว่าเสือสมิงตัวนี้ก็มีวิบแววเป็นแนวใดเลยแลกยิ่งเห็ุให้เสือสมิงตัวนี้มีความเครียดแคบต่ออาจจะดามไหลขึ้นแลกในตอนนี้อาจจะดามที่คิดว่าตอนเองแน่ก็หุ้สึกตกใจท,ทันทีแล,ล้วคิดอยู่ในใจว่าคืนนี้ต้องเอาชีวิตให้รอดก,ก่อน ทำได้นั่นเสือสมิงก็ได้กระโดกด้วยควันไว้ขึ้นมากับอจาจัดัมแต่ว่าสุกดีเขี้ยวของเสือสมิงได้กับถือกระบอกดินของอจาจัดดัมจึงเฮ็ุให้อจาจัดัมตกอยู่ในห้างไม้ลงสู้อื้นดินแล้วตอนนี้อจาจัดัมก็พบไปฟื้นตัวแล้วลุกขึ้นมาท,ทันทีเพื่อจะฆ่าเสือสมิงตัวนี้ให้ได้ หลังจากนั้นอาจ,จัดามจึงได้นำไซด้าอาคมของอาจ,จัดามต่อสู้กับเสือสมิงตัวนี้และเป็นอาวุธที่ป้องกันตนเองสุดท้ายของอาจ,จัดดามแล้ว ในที่สุดเสือสมิงตัวนี้ก็ได้ถือด้าอาคมของอาจารย์ดำดับส่นจนได้แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ดำก็ได้ย่างปหาเสือสมิงที่ตนเองได้ฆ่าไปนั่นเพื่อจะไปปกป้วยวิญญาณของพวกบลนที่ได้ถือเสือสมิงตัวนี้กับค่้วิญญาณนั่นออกจากห้างกายของเสือสมิงตัวนี้ไป แลกในที่สุดอาจ,จดามก็สามารถพบผ้อยวิญญาณของพวกคนออกจาห้างกายของเสือสมิงตัวนี้ได้แล้วพอจะละลายเด้ออาจารย์ที่ได้ช่วยพบผ้อยวิญญาณของผ่อยออกจาห้างกายของเสือสมิงตัวนี้ได้แล้วตอจากนี้ฝ้ายพ่อยจะได้เป็นเพือไม่แล้วอาจาร นายทิสุกอาจจะดามก็สามารถมาเอาซุของเพื่อตำดีที่ถือเสือสมีกกับอยู่ในกำรรปาานเลิกแทงนี้ไปทานพิธีได้แล้ว แลกนายตอนนี้อาจจะดามก็ได้เล่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองได้ไปต่อสู้กับเสือสมิงให้ทุกคนได้ฝันว่าเสือสมิงเป็นเสือที่อันตรายแก่ชีวิตได้